สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับนะครับบทเรียนต่อไปนะครับซึ่งเป็นการพูดต่อจากนะครับ ทฤษฎีนะครับแนวคิดการปกครองท้องถิ่นว่าด้วยบทบาทการปกครองท้องถิ่นในระดับชุมชนและในระดับประเทศ ด้วยนัยยะ ว่าด้วยการพัฒนาประชาธิปไตยครั้งที่แล้วเราพูดไว้นะครับสี่นะครับหัวข้อหลักๆแล้วก็ผมก็ได้ขยายรายละเอียดเพิ่มเติมแต่อย่างไรก็ดีนะครับทุกท่านก็สามารถที่จะนะครับศึกษานะครับขยายความรู้ความเข้าใจเพิ่มเติมจากใบงานที่มีอยู่ในรายวิชานี้นะครับ ครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องการปกครองท้องถิ่นนะครับแบบประชาธิปไตยนะครับก่อให้เกิดการศึกษาทางการเมือง นะครับการปกครองท้องถิ่นนะครับก่อให้เกิดการกระตุ้นการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน การปกครองท้องถิ่นก่อให้เกิดการสร้างนะครับและฝึกอบรมผู้นำทางการเมืองและนะครับการปกครองท้องถิ่นก่อให้เกิดเสถียรภาพทางการเมืองการปกครองวันนี้เราจะมาพูดนะครับอีกนะครับสามประเด็นนะครับที่เหลือจากครั้งที่แล้วนะครับข้อที่ห้านะครับการปกครองท้องถิ่นก่อให้เกิดความเสมอภาคทางการเมือง นะครับ ทางทฤษฎีว่าด้วยการปกครองท้องถิ่นเชื่อว่าการกระจายอำนาจและการปกครองท้องถิ่นนะครับอย่างกว้างขวางในประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ย มันทำให้เกิดนะครับความเสมอภาคกันในทางการเมืองก็คือประชาชนทุกคนภายในรัฐนั้นที่สังกัดการปกครองท้องถิ่นนะครับมีสิทธิเสมอหน้ากัน อาทิเช่นทุกคนมีโอกาส มีส่วนร่วมทางการเมือง มีโอกาสนะครับ เลือกตั้ง นะครับผู้นำท้องถิ่นที่เขาเห็นว่า นะครับมีความรู้มีความสามารถเข้าใจสภาพปัญหาท้องถิ่นประชาชนมีโอกาสที่จะได้รับบริการสาธารณะนะครับอย่างเสมอหน้ากันนะครับมีโอกาสที่จะเข้าถึงนะครับการพูดคุยนะครับการร้องเรียนการปรึกษาหารือนะครับเหล่านี้เกิดขึ้นได้ในการสร้างความเสมอภาคในฐานะประชาชนพลเมืองที่เกิดขึ้นจากการปกครองท้องถิ่นที่มีความตั้งมั่นยั่งยืนและมั่นคงภายใต้ นโยบายการสนับสนุนการกระจายอำนาจของรัฐบาล อันนี้ครับที่นะครับถ้าเราพิจารณาจากทฤษฎีนะครับถ้าประเทศไทยเราเนี่ยนะครับรัฐบาลให้ความสำคัญต่อการกระจายอำนาจให้ความสำคัญต่อการปกครองท้องถิ่นมันจะทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีสิทธิเสมอหน้านะครับเสมอภาคกันในทางการเมืองคือแน่นอนนะครับในระบบเศรษฐกิจทุนนิยมเนี่ย เราไม่สามารถเสมอภาคกันในทางเศรษฐกิจ ในทางกายภาพเราไม่สามารถเสนอเสมอภาคกันในทางเรื่องของนะครับทางกายภาพ สูงต่ำดำขาวรวยจน เราอาจจะมีความแตกต่างกัน แต่ในหลักการการปกครองท้องถิ่นที่ตั้งมั่นและนะครับเป็นการปกครองท้องถิ่นที่ดีเนี่ยมันจะทำให้เรามีสิทธิ์เสมอหน้ากัน เสมอภาคกันในทางการเมือง หรือว่าเราจะเป็นคนรวย เราจะเป็นคนจน เราจะจบการศึกษาที่แตกต่างกัน จบปริญญาโทปริญญาเอกปริญญาตรีหรือไร้การศึกษา ทุกคนมีสิทธิ์เสมอหน้าเสมอภาคกันในทางการเมืองคืออย่างน้อยที่สุด เวลาเลือกตั้งท้องถิ่นทุกคนก็ได้รับบัตรใบเดียวกัน เห็นไหมบัตรใบเดียวกันในการเลือกว่าใครเหมาะสมที่จะเป็นผู้นำท้องถิ่นของเรา หรือเวลาเราเห็นปัญหาในท้องถิ่นที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบกับ ในนะครับคนในท้องถิ่นในชีวิตประจำวันของพวกเขา ไม่ว่ายากดีมีจนนะครับ สูงต่ำดำขาว สถานะทางการศึกษาต่างกัน แต่ทุกคนมีสิทธิ์เสนอปัญหาได้เท่ากัน ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับบริการสาธารณะในเท่าเทียมกัน เห็นไหมครับ นี่คือนะครับสิ่งที่นะครับทฤษฎีการปกครองท้องถิ่นเขาเชื่อว่ากระบวนการการปกครองท้องถิ่นเนี่ยจะสร้างความเสมอภาคทางการเมืองให้กับประชาชน นะครับ ข้อต่อมานะข้อที่หกนะ เชื่อว่าการปกครองท้องถิ่นก่อให้เกิดความรับผิดชอบของผู้นำต่อประชาชน นะครับ คือข้อนี้ถามว่าทำไมต้องรับผิดชอบ เพราะผู้นำในการปกครองท้องถิ่นนั้น ภายใต้หลักคิดที่เชื่อว่าการปกครองท้องถิ่นนั้นสัมพันธ์กับการปกครองแบบประชาธิปไตย ผู้นำในท้องถิ่นนั้นจะต้องสัมพันธ์กับประชาชน ก็คือต้องมาจากการยินยอม ต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชน แน่นอน พอเวลาผู้นำท้องถิ่นเขาได้สิทธิอำนาจในการบริหารจัดการท้องถิ่นมาจากประชาชน เขาก็ต้องมีความรับผิดชอบของประชาชน เพราะประชาชนเป็นคนที่ให้คุณให้โทษเขา ถ้าเขาทำไม่ดี ถ้าเขาบริหารล้มเหลว มีการทุจริตคอร์รัปชัน สมัยหน้าประชาชนก็ ไม่เลือกเขาก็ได้ เขาจะต้องรับผิดชอบต่อประชาชนว่า อะไรที่เป็นปัญหาประชาชน อะไรที่เป็นปัญหาที่เป็นปัญหาชุมชน อะไรที่เป็นปัญหาท้องถิ่น เขาต้องรับผิดชอบ เพื่อที่จะทำงานแก้ไขปัญหาเหล่านั้นนะครับ ถ้าเขาไม่รับผิดชอบต่อประชาชน มันจะส่งผลต่อ อนาคตทางการเมืองของเขา และถ้าเขาวางแผนว่าต่อไปเขาจะไปเป็นผู้นำในระดับที่สูงขึ้น ถ้าเขาทำลายความเชื่อมั่นอันนี้แล้ว ไม่มีความรับผิดชอบต่อประชาชนแล้ว ประชาชนก็จะได้บทเรียน ได้การศึกษาในการเลือกผู้นำทางการเมืองที่ดี เพราะฉะนั้นผู้นำทางการเมืองในท้องถิ่นจำเป็นจะต้องรับผิดชอบต่อประชาชน เพราะประชาชนเป็นผู้ให้คุณให้โทษ ซึ่งแตกต่างจากผู้นำท้องถิ่น หรือผู้นำในส่วนอื่นๆที่มาจากการแต่งตั้งจากรัฐบาลกลาง หรือรัฐบาลนะครับราชการส่วนภูมิภาค นะครับคนเหล่านี้นะครับได้การเจริญเติบโตความก้าวหน้าจากรัฐบาลกลางเป็นผู้ให้ความก้าวหน้าเป็นผู้ประเมินประชาชนในท้องถิ่นไม่มีสิทธิ์ที่จะนะครับให้คุณให้โทษต่อผู้นำเหล่านี้ผู้นำเหล่านี้จึงมีโอกาสที่จะไม่รับผิดชอบต่อประชาชนสูงเราจะเห็นได้จากข้าราชการที่มีการโยกย้ายนะครับมาทำงานในบางจังหวัดในบางท้องที่ในบางท้องถิ่นยังไม่รู้จักจังหวัดนั้นดีพอเลยยังไม่รู้จักตำบลนั้นอำเภอนั้นดีพอเลยก็ถูกโยกย้ายเพื่อไปรับตำแหน่งราชการที่สูงขึ้นเขาไม่จำเป็นจะต้องรับผิดชอบต่อประชาชนมากนักเพราะคนที่ให้ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของเขาก็คือ นะครับ ผู้บังคับบัญชาในระดับสูงซึ่งแตกต่างกับการปกครองท้องถิ่นที่ตัวผู้นำมาจากการเลือกตั้งประชาชนประชาชนจึงเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงผู้นำท้องถิ่นเหล่านั้นจึงจำเป็นจะต้องมีความรับผิดชอบต่อประชาชนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับนี่คือข้อหกนะครับข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดนะครับว่าด้วยบทบาทการปกครองท้องถิ่นต่อชุมชนประเทศนะครับที่มีนัยยะต่อการพัฒนาประชาธิปไตยนะครับเชื่อว่าการปกครองท้องถิ่นก่อให้เกิดการตอบสนองนะครับที่ดีกว่าจากผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งนะครับนำไปสู่ประสิทธิภาพในการบริหารเพื่อท้องถิ่นข้อที่เจ็ดนี้นะครับก็สัมพันธ์กับข้อที่หกนะครับว่าเนื่องจากตัวผู้นำ ในท้องถิ่นมีความสัมพันธ์กับประชาชนมาจากการเลือกตั้งซึ่งส่วนใหญ่นะครับคนที่ได้รับการเลือกตั้งนะครับเป็นผู้นำในท้องถิ่นนี้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นคนในท้องถิ่นนะครับซึ่งนะครับเป็นลูกหลานคนในท้องถิ่นมีความรู้ความเข้าใจปัญหาท้องถิ่นรู้ว่าในท้องถิ่นแต่ละเดือนแต่ละฤดูกาลจะเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างในเมื่อคนที่แก้ไขปัญหาคือคนที่อยู่กับปัญหาและเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบต่อประชาชนในฐานะที่ประชาชนนะครับเลือกตั้งเขามาเขาก็จำเป็นจะต้องสนองนะครับความต้องการของประชาชนให้สอดคล้องกับความต้องการที่แท้จริงและที่สำคัญนะ สามัญสำนึกของคนในท้องถิ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นคนที่รัก ท้องถิ่นของตัวเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในเมื่อเขาได้รับความไว้วางใจเขาได้รับฉันทานุมัติมาจากประชาชนเขาก็จะต้องยังไงทำงานบริหารแก้ปัญหาสาธารณะให้เกิดมีประสิทธิภาพสูงสุดในการบริหารท้องถิ่นเพื่อประชาชนของเขานะครับทั้งหมดนี้ก็คือนะครับว่าด้วยทฤษฎีนะครับการปกครองท้องถิ่นนะครับในส่วนที่นะครับให้ความสำคัญและมองว่าการปกครองท้องถิ่นนั้นมีความสัมพันธ์อย่างไรบ้างนะครับกับชุมชนประเทศและกระบวนการการพัฒนาประชาธิปไตยนะครับเดี๋ยวข้างหน้าเรามาพบกันนะครับในบทที่ว่าด้วยการปกครองท้องถิ่นนะครับกับมิติการพัฒนาในเชิงเศรษฐศาสตร์นะครับวันนี้ก็ขอจบการบรรยายแค่นี้นะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ